คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมที่ นักกล้ามหมื่นแคลจะถ่าย ลง YouTube ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม เราจะทำการถล่มร้านให้เละเทะส่งท้ายนะครับผม
ถล่มร้านให้เละเทะส่งท้ายนะครับผม
ฝากถึงพี่แนนนะครับผมคลิปที่แล้วที่พี่กินไปบอกให้กระจอกบอกให้กระจอก
โอ้ให้กระจอก
มุ่งสู่ล้าน sub ไปด้วยกันกับนักกล้ามหมื่นแคล
สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมอย่างที่บอกว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่ เศร้า เศร้า อยู่กันมาถึงตอนนี้นะครับผมต้องบอกกันว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมที่นักกล้ามหมื่นแคลจะถ่ายลง YouTube นะครับผม
คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผม
ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมา 200,000 กว่าซับแล้วก็วันนี้ใช่ก็คือวันนี้จะเป็นเทปสุดท้ายที่เราจะมาถ่ายกันก็เดี๋ยวจะมีตอนนี้จะอยู่ที่ oranjii เป็นร้านอาหารบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นซึ่งเป็นชาบูปิ้งย่างด้วยแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นเทปสุดท้ายแล้วเทปนี้ต้องพิเศษก็คือเราจะมีปั้นโป้งเขายังมาไม่ถึงเราจะทำการถล่มร้านให้เละเทะส่งท้ายนะครับผมถล่มร้านให้เละเทะส่งท้ายนะครับผมถล่มร้านให้เละเทะส่งท้ายนะ
ถล่มร้านให้เละเทะส่งท้ายนะครับผม
ไหนๆก็จะเทปสุดท้ายแล้วก็คือเอาให้ยับเลยนะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่าเราจะกินอะไรกันบ้างตามมาครับผม ตอนนี้อยู่ในร้านแล้วครับผมอยู่กับน้องๆครับผมนี่
สวัสดีครับ
ใครครับผม
ตั้นครับ
อันนี้ครับผม
สวัสดีครับโป้งครับ
The Fan The Fan
ใช่
อันนี้เรามากินบุฟเฟ่ต์อันนี้สุดพรีเมียมเลยนะ 1,999 บาท อันนี้อยู่ที่
ครับ
oranjii
ครับ
วันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว
คลิปสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
คลิปสุดท้ายแล้วผม
งั้นตอนอย่างนี้ก็พอดูคลิปนี้จบก็
เดี๋ยว
unsub กัน
ใจเย็นเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว
ครับ
เราก็มาเลี้ยงน้องๆด้วยนี่เลยครับผมพรีเมียมมากๆอลังการงานสร้างมากๆครับผมอันนี้บอกเลยว่าบุฟเฟ่ต์จริงๆเขามีหลายราคา
อลังการงานสร้างมากๆ ครับ
แต่ว่าวันนี้ที่เรามากินเนี่ยคือชุดแพงสุดเลย
ครับ
1,999 บาทเน็ตก็คือสามารถสั่งได้ทุกอย่างในร้านเลย
What the fuck?
แล้วนี่เห็นไหมเวลาเรามานี่จะได้คนละแก้วครับผมอันนี้เป็นน้ำส้มยูสุจากประเทศญี่ปุ่นเป็น welcome drink แล้วลองชิมดู
นี่คือ น้ำส้มไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจากญี่ปุ่นน้ำแข็งไอ้นี่คือทิ้งไว้ข้างนอก5 ชั่วโมงนะถึงจะละลายเหมาะสำหรับเอาไปใส่เหล้าเวลามากินเหล้ามากเลย
เฮ้ยผมไม่กิน
ไม่กินเหล้าใช่ไหม
เหล้า ไม่กินเหล้า
ไม่กินน้อยไหนเหี้ย เราเริ่มจากปิ้งย่างก่อนนะ
ได้ครับ
อะไรแพงสุดเรากินอันนั้นก่อนตามหลักการแล้ว
นี่เราก็ตรงนี้เลย
ข้างหน้าเราเลยอันนี้เป็นอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าในชุด 1,999 ที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะอันนี้ก็คือเนื้อเขาจะมีตั้งแต่
ไม่ต้องอธิบายด้วย
A3 อันนี้ยากไปเดี๋ยวกูอธิบายให้ มีตั้งแต่ A3 A4 คือเขาจะคะมาให้แล้วก็เราสามารถเลือกความมันได้ในเมนูเลยอันนี้ก็ไม่รู้เป็นส่วนไหนส่วนไหนก็ลงอย่างเดียวครับรู้แต่แพงอันนี้เป็นลิ้นอันนี้เป็นลิ้น
โป้งลิ้นกินดิบไหมเหรอ
อันนี้เราสามารถบอกเพศวัวได้เลยนะจากการถ้าเกิดว่าลิ้นมันแข็งนี่แสดงว่าเป็นเพศผู้
ยังไงครับ เพราะว่าใช้บ่อย
ใช้บ่อยใช้บ่อยเลียบ่อยไง
เออ
ถ้าเกิดเป็นเพศเมียลิ้นมันจะไม่ค่อย
จะหวาน
จะหวานจะนุ่มจะนุ่ม
อ๋อ
เฮียลองเลยไหม
ฮะ
เฮียลองเลยไหม
อันนี้ดูพวกแม่งโยนเนื้อใส่นี่แม่งอันนี้1,900นะมึงโยนเหมือนหมูกระทะอะไรเงี้ย
จริงๆน่าจะกวาดไปหมดเลยนะ
อันนี้คือเป็นเนื้อจากญี่ปุ่นเลย A3 A4
อันนี้เป็น
อ๋อ
เอาซูชิอันนี้เป็นซูชิหน้าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เป็นน่าจะเป็นวากิวพันข้าวแล้วก็ข้างบนเป็นไข่ปลา
แน่นปะ
แน่นะอร่อยมาก
ข้าวอ่ะ
ข้าว
ไทยไทย
ใช่
ข้าวค่อนข้างแน่นเลยครับ
มันขอก่อน ใครสุก
อันนี้เป็นมื้อเป็นคลิปสุดท้ายของเราแล้วนะพี่ซีเพราะฉะนั้นน้องๆกินเต็มที่นะครับผม
อืม เดี๋ยวผมก็จะเลิกถ่ายแล้วเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น
กินให้เหมือนวันสุดท้าย
กินให้เหมือนวันสุดท้าย
ขวดนี้
พี่ขอแบบว่ากินจนแบบว่าร้านไม่ลืมอ่ะเป็นตำนานไปเลย
เป็นตำนานเลยใช่ไหม
อืม
คือเป็นเซ็ตพรีเมียมมากๆสามารถสั่งมามีบุฟเฟ่ต์แอลกอฮอล์ด้วยนะสั่งได้ไม่อั้นแล้วก็จะมีเป็นพวกข้าวด้งพวกราเมงซึ่งปกติราเมงเขาอ่ะจะอยู่ใน
โอ้
à la carte เราสามารถสั่งได้หมดเลยข้าวด้งก็ได้คือทุกอย่างวันนี้ที่เราจะกินให้ดูอ่ะทุกอย่างคือสั่งได้หมดสั่ง
สั่งได้หมดเลย
สั่งได้หมดเลยไม่มี
ได้หมดเลย
ยกเว้น
บวกเพิ่ม
ไม่มีบวกเพิ่ม
ยกเว้นแอลกอฮอล์เราจะไม่กินให้ดู
ปกติเนื้อพวกนี้ก็จะไม่กินสุกมากนะ
อืม
มันเป็นยังไงเนาะ
อร่อย
นี่เป็นยังไงเนาะ
นี่มันเป็นยังไงนะ
ต้องลองชิมต้องลองชิมลองชิม จริงๆเนื้อไม่ควรจิ้มหรือว่าเพราะว่าเขาจะมีรสชาติของเนื้ออยู่แล้วยิ่งเป็นเนื้อที่แบบว่า A3 A4 ด้วยแล้วเงี้ย
ให้กินเปล่าๆเลย
กินเปล่าๆเลยก็อร่อยแล้ว อันนี้เป็นซูชิโฟกา อันนี้ก็ไม่แบ่งนี้นี่ด้วย
ข้ามเลยข้ามหน้าเฮีย
ขอเอาเลยครับผมอย่างแน่นเลย
ต้นตุ่มอ่ะ
ข้าว
เฮียพยายามเล่นมุกข้าวแน่นที่ตากล้องเคยเล่นไปแล้วแต่ไม่มีใครสนใจ
ครับ
อุ้ยอร่อยอยู่นะ
อันนี้มันปลาไหล
อร่อย
อันนี้ปลาไหลนะครับ
คือต้องกินพร้อมดอกไม้ด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ดอกไม้บางประเภทกินได้นะฮะ
ดอกไม้นี้
ปล่อยเลยลองปล่อยดู
ใช่ ทานได้นะครับ
ตั้งแต่ความปลาไหลบ้าง
มึงก็หมดแล้วเหรอเฮ้ยหมดแล้วเหรอ
แลกกันแลก เหลือสามอันเหลือสามอัน
ก็ดีนะมีน้องๆมานี่
โอ้มัน แลกกันต่อหน้าเลย
เอาบ้างกับพี่นะ
เอาเลยครับเอาก่อนเลยครับมึงเห็นตรงนู้นไหมครับมึงเห็นตรงนู้นไหมครับยังมีอีกเยอะเลยครับผมมึงไม่ต้องรีบแย่งกันครับมึงยังมีอีกเยอะเลย
เที่ยวไหนคือเอ็นวานะอันนี้ร้านเนี่ยครับ
หอยนางรมไงนี่มึงคนไม่มีการศึกษาเขาก็รู้นะดูออกนะ
หอยนางรมเหมือนนะ
เอ้ยหอยนางรมญี่ปุ่นกูกินไข่เจียว
โอ้โห
อร่อยอยู่นะ
น่ากินอ่ะ
อันนี้อร่อยมากฮะ
อร่อยมากเหรอ
ละลายในปากเลยฮะไอ
ดีอ่ะ
หอยนางรมญี่ปุ่นนะ
ดีเลยอ่ะ
พี่ตีอยากกิน
ไม่ได้อยากกินพี่ก็พูดไปงั้นแหละแหมก็รออยู่เหมือนกันเออดีเลยอ่ะเออดีจัง
เอาแล้วดีแล้วดีอยู่ เหมือนสองตัวนี้เป็นเด็กวัยกำลังโตอ่ะเฮ้ยมึงเอาซูชิมาอีกดิเอาซูชิมาอีกดิ อันนี้น่าจะเป็นอะไรวะเอ็นกาวะกับอิกุระ
อ๋อเป็นห่อมาเลยอันนี้คือ
ใช่
ไข่ของมันนะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คือไข่ปลาแซลมอนรู้จักไหมครับมึงจะแดกอย่างเดียวโดยที่ไม่มีความรู้ไม่ได้นะ รู้จักไข่ปลาแซลมอนนะครับ
ปกติผมตอนผมไปถ่ายผมถ่ายแล้วแบบไม่มีร้านอาหารญี่ปุ่นเงี้ยยังไม่เคยถ่าย
อ๋อ อร่อยมากเลยดอกไม้เขาอะ
สุดยอดใช่
ดอกไม้เขาอร่อยมากเลย
เออผมยังไม่ได้กินเลยฮะไหน
เดี๋ยวได้ไหม ไอ้เหี้ย ถาดใหญ่เลยไหม
ได้ฮะถาดใหญ่มาลุยเลยเหรอ
โอ้โหโดนทีหนึ่งนี่รู้เรื่อง
ห่วงกันจังวะ
อันนี้คืออะไรนะ
เป็นวากิวครับผม
อ่า อืม มันมีวาซาบิอยู่อ่ะ
นี่ครับ
ไม่เขานิยมอย่างนี้หรือเปล่า
เอาข่าวไว้
เขาท่าไว้ตรงไหนไม่รู้อะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
น้ำตาไหล
ไหนเฮียลองกินดิเป็นไงเฮียมีปะ
ไม่มี
ไม่มี
คิดมาก
แถวบนมีแถวบนใช่ไหม
มีเหรอวะ
ของผมเจอ
ก็เดี๋ยวเราลองขำๆอันนี้
ครับ
x 2มาเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่จริงจังเลยแค่เตรียมท่าไว้
เดี๋ยว10 คำเนอะลองแบบว่า
ซ้อมก่อน
ใครกินหมดก่อนก็ชนะ
ได้ครับครับ
เอายัง 3 2 1ครับ
เฮ้ยเฮียโหดจัดวันนี้ top form จัด
ผมหมดแล้ว
มา
ยอมแพ้
ตามนะฮะตอนนี้ ปั้นตามมาแล้ว
มันปิงร้อนมันกินยาก
ไม่พูดอะไรกันเลยเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วเย้หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยวันนี้เฮีย win ว่ะ
วิน
win วันนี้เฮีย win แล้ว
น้ำก็ไม่มีให้กินเลย
น้ำก็ไม่มีติดคอตั้งแต่ คำแรก
โอเคครับผม
แต่ว่าวันนี้เรากินชุดแพงสุดแล้วเขาจะมีเป็นหม้อต้มให้ด้วยเดี๋ยวมึงต้มไปเลยเดี๋ยวกูพูดระหว่างพูดไปก็จะมีเป็น2น้ำจะมีซุปทงคัตสึกับต้มยำ เอาแบบว่าเขาจัดมาสวยแค่ไหนก็ไม่มีผลนะ แล้วน้ำจิ้มเขาจะมีให้4แบบจะมีพวกแจ่วมีพวกซีฟู้ดมีน้ำจิ้มงาแล้วก็เป็นน้ำจิ้มเลยนะพอนสึ
คอนเสิร์ต
แจ่วงาซีฟู้ดงานั่นแหละ
แจ่วซีฟู้ดงา ก็ครบแล้วเฮีย
4อย่างนั่นแหละครับผมแล้วก็รบกวนว่าถ้าสมมติว่าจะมากินเซตที่เรากินวันนี้ต้องจองก่อน1วันด้วยนะแล้วก็ตอนนี้จะมีรอบแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
อ๋อคือหนึ่งวันไม่พอต้องเสาร์อาทิตย์ด้วย
ก็คือ ใช่ก็คือมีตังค์อย่างเดียวแดกไม่ได้
ต้อง
ต้องมีวาสนาด้วย
จองล่วงหน้าอ๋อวาสนา
ต้องมีวาสนามีบุญแต่ตอนนี้ไม่ว่าเป็นกรรมแล้วที่เรากินกันอยู่ <laughs> ก็เป็นกรรมแล้วแหละ
ฝากถึงพี่แนนนะครับผมคลิปที่แล้วที่พี่กินไปอ่ะบอกให้กระจอกบอกให้กระจอก เดี๋ยวรอดูผม
แค่นี้เอง
เดี๋ยวดูแค่นี้เองแต่กินกัน3คน 2 คนครึ่งนี่ก็เป็นครึ่งของเขา
แค่เห็นก็ตาลอยแล้ว
มาเรา เริ่มทยอยกินเลยดีกว่านะ
เฮ้ยหมดแล้วว่ะเฮียมา
หมดแล้วอ่ะมาเฮียมา หมดแล้วซึ่งกูไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเขาเลยก็ฝากร้าน oranjii ด้วยนะครับผมอยู่ตรงสี่แยกสะพานควายก็วันนี้เรามากินบุฟเฟ่ต์เป็น 1,999 บาทอันนี้เป็นราคาเน็ตแล้ว พวกมึงไม่ต้องพูดหรอกยืนนั่งหน้าหล่อๆไปแต่กูพูดเองเหมือนอยู่เป็นพ็อปอะพยักหน้าพอนะก็อันนี้เดี๋ยวเรามีสั่งขนมหวานไปด้วยยังไม่มาก็ขนมหวานเขาก็จะมีเป็นไอติมคือเฉพาะเซตที่เรากินน่ะสั่งได้ไม่อั้นจะมีเป็นไอติมส่วนขนมหวานก็เดี๋ยวต้องถามเขาว่าวันเนี้ยมีอะไร จะมีไม่เหมือนกันแต่ละวัน แล้วก็อย่างที่บอกไว้นะผมว่าถ้าสนใจจะมากินน่ะต้องรบกวนจองล่วงหน้าก่อน1วัน คือมีตังค์อ่ะแดกไม่ได้ ต้องโทรมาจองก่อนด้วย แล้วก็เขาจะมีตอนเนี้ย รับเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์2วันเท่านั้นนะครับผม มันจะมีพวกปิ้งย่างอะเนาะ มีปิ้งย่างซูชิ มีข้าวด้ง มีพวกราเมงพวกอะไรเงี้ย คือทุกอย่างเมนูในร้านรวมอยู่ในเซตนี้หมดแล้ว คือเซตแพงสุดของร้านอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติคนที่ไม่อยากจะมากินแบบเซตแพงสุด เซตถูกสุดเขาก็มีเหมือนกัน ก็ไปติดตามได้ที่เพจในนี้นะครับผม นี่ทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ขอบคุณนี่ครับผม ขอบคุณปั้นโป้งนะครับผม เดี๋ยวฝากช่องนะครับผม ตอนนี้ทำช่องอยู่
ครับช่อง The Fadd นะครับ
เป็นแนวแบบอะไรครับ
เป็นแนวแบบกินแบบผู้ดีผู้ดีหาอะไรแบบ
เอากินแบบผู้ดีค่อยๆค่อยๆชิม
ใช่ครับมี วัฒนธรรมในการกินมากใช่ครับ
มีวัฒนธรรมในการกินเนาะ
ช่องน่ารักน่ารักนะใช่
อ๋อ ช่องน่ารักด้วยนะ
ใช่จะเป็นสายกินมุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งหน่อย
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกว่าเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายแล้วของปีนี้
ครับ
ก็จะเป็นเราเจอกันใหม่ก็ปีหน้า
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามช่องเราก็มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงเดินทางไปไหนปีใหม่ก็ปลอดภัยแล้วกัน
ครับ
นะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ก็ปีหน้านะเราไว้เทปนี้ก็ลาไปเท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ที่250 คำพี่ซูชิ
จริงเหรอไม่น้อยวะ
น้อยเหรอ
น้อยเหรอเฮีย
ข้าวแม่งโคตรใหญ่เลยนะ
ไม่แต่